เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง
นางสาวจงบุญจากภัย ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีสุขวิทยา เกิดเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2504 ณ บ้านถิ่น ตำบลบ้านถิ่น อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 160 หมู่ 12 ตำบลคำผง อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง จากวิทยาลัยพละศึกษาลำปาง จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกพละศึกษาจากวิทยาลัยครูสุรินทร์ ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์
ยามเมื่อเทียนสีทองงาม
ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช 2527 บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านจบก กิ่งอำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ ตำแหน่งครูสองระดับสอง พุทธศักราช 2530 ได้ย้ายมาสอนที่โรงเรียนบ้านบัวขุนจง กรป.กลางอุปถัมภ์ อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ พุทธศักราช 2536 ย้ายมาสอนที่โรงเรียนตาคงวิทยา รัชมังคลาภิเษก อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ พุทธศักราช 2541 เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนตาคงวิทยารัชมังคลาภิเษก พุทธศักราช 2542 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนนารายณ์คำผงวิทยา อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ พุทธศักราช 2547 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนนารายณ์คำผง พุทธศักราช 2550 ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ พุทธศักราช 2555 ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหว้า อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ พุทธศักราช 2559 ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีสุขวิทยา อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 38 ปี ผลงานที่ภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ ปีการศึกษา 2560 ได้รับคัดเลือกผลงานสถานศึกษา ต้นแบบโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ปีการศึกษา 2561 ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 3 ดาว ปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2563 ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 4 ดาว ปีการศึกษา 2564 ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ระดับโรงเรียนขนาดเล็ก โครงการส่งเสริมการจัดการโรงเรียนวิถีพุทธ ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในรูปแบบโครงงานคุณธรรม วิถีพุทธรุ่นใหม่ใส่ใจสังคม
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี